สวัสดีครับท่านที่เคารพ ตรงนี้คือสามแยกท่าจุ้ยอำเภอท่าใหม่นะครับ ดอกเตอร์ประวัติบอกว่าท่านอยู่ต่างประเทศ ท่านเห็นต่างประเทศเนี่ยเขาทำทางรองข้ามทางหลัก ตรงนี้ท่านก็มาเสนอให้ทำทางรองข้ามทางหลักนะครับ การทำทางรองข้ามทางหลักเนี่ย จะไม่ต้องปิดถนนเวลาก่อสร้าง รถทางหลักสี่เลนจะวิ่งได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางรองก็ทำเป็นยูเทิร์นยกระดับเกือกม้า ข้ามได้ทุกแยกนะครับ ต่างประเทศเขาเป็นถนนไร้ไฟแดง เพราะตรงนี้ถ้าทำไฟแดงก็จะเกิดปัญหารถติด ถ้าทำยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าทุกแยกไฟแดง ยกเลิกไฟแดง อ่าก็จะไม่มีรถติดเลยนะครับ อ่า การทำทางรองข้ามทางหลักเนี่ยด็อกเตอร์บอกว่าประหยัดงบประมาณถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยใช้เวลาก่อสร้างแค่ สิบแปด เดือน ถ้าทำทางหลักข้ามทางรองเนี่ยต้องใช้เวลา เอ่อ สามสิบ เดือน มันจะแพ้มันจะมากแล้วมันก็ค่าใช้จ่ายก็สูงแล้วก็ต้องปิดถนน แล้วผลที่ได้รับ การทำทางหลักข้ามทางรองเนี่ยได้ประโยชน์เฉพาะรถทางไกล รถทางรองทางใกล้ก็ยังต้องติดไฟแดงเหมือนเดิม เพราะทุกแห่งนะครับไม่ว่าจะเป็นหนองชากหนองปือหรือถนนสายสามหกระยองอ่ะไปดูได้ครับ ข้างล่างจะมีไฟแดงและรถก็ยังติด แต่ถ้าทำทางรองข้ามทางหลักเนี่ย รถเนี่ยจะวิ่งได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีหยุดเลยเนี่ยรถวิ่งมาแบบเนี้ย ถ้ามีไฟแดงสองนาทีเนี่ยรถก็ติดกันเป็นหลายสิบคันอาจจะเป็นร้อยคันก็ได้สี่เลนเนี่ย ฉะนั้นการทำรองทางรองข้ามทางหลักเนี่ยจึงสะดวกปลอดภัยแล้วก็ ง่ายต่อการก่อสร้างชาวบ้านไม่คัดค้านแล้วก็ไม่ติดโบราณสถานด้วย จันทบุรีเนี่ยมีโครงการจะทำถนนไร้ไฟแดง แบบตรงนี้ตลอดสายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนินสูงคลองทรายเขาระยาแสลง ปากแซงพับพาเกาะลง ศักดิ์ชัย ถ้าทำยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าแบบเนี้ย รถจะวิ่งผ่านตลอดไม่ต้องหยุดเลยแล้วเวลาก่อสร้างก็ไม่ต้องปิดถนนเพราะเป็นการทำทางรองข้ามทางหลัก ตอนทำประชาพิจารณ์เนี่ย วิศวกรก็มาออกแบบไว้ให้แล้ว ถ้าทำทางรองข้ามทางหลักจะไม่ต้องปิดถนนเวลาก่อสร้างข้อนี้สำคัญที่สุดนะครับ เพราะตอนนี้รถบรรทุกพ่วงรถคอนเทนเนอร์ ในแต่ละปีหน้าผลไม้เนี่ยมาบรรทุกทุเรียนเนี่ยวันหนึ่งสี่ห้าร้อยเที่ยว ถ้า ทำทางหลักก็ต้องปิดถนน ปิดถนนแห่งละสามสิบเดือนก็เอาเรื่องนะครับตั้งแปดแห่งอ่ะ แต่ถ้าทำทางรองข้ามทางหลักนี่จะสบายไม่ต้องปิดถนนเลยเป็นต้นแบบให้ทุกจังหวัดทำได้นะครับระยองชลบุรีเนี่ยเขต อี อี ซี เนี่ยถ้าทำเป็นทางรองข้ามทางหลักจะไม่มีปัญหารถติดเลย เพราะว่าทางรองเนี่ยรถมันน้อยฝ่ารถทางหลักเนี่ย เก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์รถทางรองก็มีประมาณแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองฉะนั้นเราเอา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ข้าม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันดีกว่ากันเยอะเลยนะครับไปเอา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้าม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันไม่ค่อยดีอ่ะมันเป็นสมัยโบราณที่เขาทำอ่ะไม่ว่าจะเป็นอุโมงค์เป็นสะพานมันหมดสมัยนะครับ จากนี้ไปทำทางรองข้ามทางหลักทุกแยกทั่วประเทศไทย เอ่อรถจะไม่ติดเลยนะครับ เอ่อ ลองลองเปรียบเทียบนะครับเพราะตอนนี้จันทบุรีนี่โชคดีนะครับ มีเอ่อ หนองชากหนองปลือระยองเป็นต้นแบบเลยว่าทำแล้วรถยังติด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนเคยผ่านไปหนองชากหนองปลือบ้านบึงบายพาสชลบุรีอ่ะรถติดหมด แต่ถ้ามาดูตรงท่าจุ้ยนี่นะครับเห็นไหมครับรถไม่มีติดเลย สุขุมวิทเหมือนกันนะครับจะบอกว่าแค่ฝกันนั้นไม่ใช่ความจริงเพราะความจริงรถติดที่ติดไฟแดงไม่ใช่ติด ไม่ใช่ติดที่ถนนแคบ เราผ่านไปวังจันทร์เนี่ยเขาขยายเป็นสิบเลนเขาคิดว่าทำถนนสิบเลนแล้วรถไม่ติดรถยังติดเหมือนเดิมครับเพราะรถมันติดไฟแดงทุกคนถ้าผ่านแล้วก็จะเห็นความจริงนะครับ เอ่อให้มาดูตรงนี้แล้วก็ไปดูตรงนู้น จะเปรียบเทียบเห็นชัดเจนว่า ถนนไร้ไฟแดงเนี่ยรถไม่ติด เอ่อถนนกว้างแต่มีไฟแดงรถติด ฉะนั้น การพัฒนาถนนต่อไปต้องเอาอย่างจันทบุรีนะครับคือไม่มีไฟแดงรถไม่ติดเลยแล้วยกเลิกยูเทิร์นพื้นราบได้ด้วย อย่างสี่แยกแสลงมียูเทิร์นพื้นราบสองข้างพอเปลี่ยนเป็นยกระดับก็ยกเลิกยูเทิร์นพื้นราบสองข้างได้ รถก็ปลอดภัยนะครับเพราะสมัยเนี้ย รถพ่วงรถคอนเทนเนอร์เยอะถ้ามีไฟแดงเนี่ยกำลังคอยไฟเขียวอยู่ รถพ่วงวิ่งมาเบรกไม่ทันก็ชน มีเห็นมีข่าวอยู่ทุกเดือนนะครับ ถ้า ทำเป็นถนนไร้ไฟแดงเนี่ย ปัญหาอุบัติเหตุจะลดลงแบบอเมริกาเลยนะครับอเมริกาลดอุบัติเหตุได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเขาทำถนนไร้ไฟแดงนะครับ ประเทศเราก็เอาอย่างได้เขาไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์นะครับถนนไร้ไฟแดงเนี่ยทำได้ทุกแห่งนะครับ ตื่นได้แล้วครับประชาชนเพราะทางหลวงเนี่ย เขาบอกว่าถ้าประชาชนต้องการแบบไหนเขาก็จะทำแบบนั้นให้นะครับเพราะท่านก็ ท่านอยากจะยกเลิกยูเทิร์นพื้นราบธรรมดาเปลี่ยนเป็นยูเทิร์นแบบเร่งความเร็วแบบเลี้ยวได้ตลอดเวลา ประชาชนก็ยังไม่ขอท่านก็ยังไม่ได้ทำฉะนั้นประชาชนทุกคนเนี่ยต้องช่วยกันขอ กราบเรียนสสให้สสไปขอสภาแล้วสภาอนุมัติ เปลี่ยนยูเทิร์นพื้นราบธรรมดาบนถนนไฮเวย์ทุกสายให้เป็นถนน เอ่อให้ให้เป็นยูเทิร์นแบบ เร่งความเร็วแบบแบบหัวโตอ่ะ ปัญหายูเทิร์นก็จะสะดวกกลับรถสบาย แล้วยกเลิกไฟแดง แต่ถ้ามีคนเสียดายไฟแดงก็ใช้ไฟแดงอัจฉริยะนะครับกลางคืนให้ใช้เขียวแดงตามปกติกลางวันก็เปิดช่วงคับขันเช้าสองชั่วโมงเย็นสองชั่วโมงก็เป็นถนนไร้ไฟแดงก็ได้เอ่อเราต้องทำผสมผสานนะครับถ้าทำผสมผสานเนี่ยง่ายชาวบ้านไม่คัดค้านได้ประโยชน์ทุกฝ่าย อ่า ครับขอบคุณทุกท่านมากครับที่ดูจนจบสวัสดีครับ